วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกรรม กรรมเกิดขึ้นได้กับทุกผู้ทุกนาม ทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์ กรรมในวันนี้เราจะเสนอเรื่อง กรรมของสุพรรณมัจฉา ตอนที่หนึ่ง การเมื่อศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระมิ่งมงกุฎกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้ายังปรากฏอยู่ แต่พระองค์ได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ได้มีมานพสองคนพี่น้องได้ออกมาบวชเป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา ด้วยความศรัทธาและก็เลื่อมใส คนพี่มีนามว่าท่านโสธนะภิกษุ ผู้น้องมีนามว่าท่านกปิลพะภิกษุ ท่านออกบวชได้ไม่นานนัก มารดาของท่าน มีนามว่าสาธนีและน้องสาวของท่านซึ่งมีนามว่าตาปนา ก็ออกบวชเป็นพระภิกษุณี ด้วยความศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาด้วย ภิกษุทั้งสอง ครั้นบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติงานและรับใช้พระอุปัชฌาย์อาจารย์ด้วยดีเสมอมา วันหนึ่งได้กราบเรียนถามท่านพระอุปัชฌาย์ว่า ธุระในพระศาสนานี้มีอะไรที่สำคัญที่สุดท่านขอรับ พระอาจารย์ก็กล่าวว่า เออ ธุระที่สำคัญในพระศาสนาของพระบรมครูเจ้าแห่งเรานี้มีอยู่สองอย่างก็คือ คันธธุระได้แก่การศึกษาเล่าเรียนพระพุทธวจนะหรือทุกกนิกายและวิปัสสนาธุระก็ได้แก่การพิจารณากองของสังขารเพื่อให้หลุดพ้นจากกองกิเลสนั้นๆ ธุระทั้งสองประการนี้สำคัญนักเป็นหน้าที่โดยตรงของพระภิกษุทั้งหลายที่จะช่วยกัน พระภิกษุทั้งสองได้ฟังพระอุปัชฌาจารย์บอกเช่นนี้แล้ว พระภิกษุผู้พี่จึงได้คิดว่า เอ เราก็อายุมากแล้ว ควรจะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ เมื่อบวชได้ห้าพรรษาแล้ว ก็ได้ปฏิบัติดูแลพระอาจารย์ด้วยดีเสมอมา และได้เรียนพระกรรมฐานจากพระอุปัชฌาจารย์ จนเข้าใจดีแล้ว จึงได้กราบลาพระอาจารย์ไปอยู่ในป่า พยายามบำเพ็ญวิปัสสนาธุระอย่างอุกฤษมีได้อะไรชีวิตกับร่างกาย ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล สำเร็จเป็นพระอรหันต์อริยบุคคล ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระบวรพระพุทธศาสนา ฝ่ายพระน้องชายกัปปิลละภิกษุ เมื่อพระอุปัชฌาย์บอกธุระในพระศาสนา จึงคิดว่า เอ ตัวเราก็ยังหนุ่มอยู่ ควรจะเรียนคันธธุระเสียดีกว่าละกะมัง คือเรียนพระพุทธวจนะดีกว่า ก็ได้เล่าเรียนคันธธุระจนจบพระไตรปิฎก ในไม่ช้าก็มีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลือ มีพระภิกษุสามเณรมาสมัครเป็นศิษย์อย่างมากมาย เมื่อศิษย์มีมากขึ้น ลาภสักการะก็มากขึ้นตามไปด้วย เมื่อท่านจะว่าจะกล่าวสิ่งใดก็แล้วแต่ ก็ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้าน เป็นเหตุให้พระกัปปิลละภิกษุถูกโลกธรรมเข้าครอบงำ โดยสำคัญตนว่าเป็นอติตะบัณฑิต อติตะบัณฑิตก็คือบัณฑิตในชั้นยอด เมื่อจะพูดหรือจะสั่งสอนใครก็ไม่คำนึงถึงพระบาลีในหลักฐานสิ่งใดทั้งสิ้น ตีความในพระธรรมวินัยของตนเอง พระพุทธวจนะก็คือคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงไว้ด้วยภาวะมหัศจรรย์และลึกซึ้งเป็นยิ่งนัก ยากที่ปัญญาชนจะตีความเอาด้วย สุตมยปัญญาและจินตนมปัญญาให้ถูกต้องได้ แม้ท่านกปิลละภิกษุจะเล่าเรียนเจนจบในพระไตรปิฎก แต่ก็เป็นเพียงแค่สุตมยปัญญาเท่านั้น และจินตมยปัญญา หาได้ถึงขั้นภาวนามยปัญญาไม่ อันเป็นปัญญาที่แท้จริง ท่านกปิลละภิกษุก็ได้กล่าวสั่งสอนลูกศิษย์ตามใจชอบ และคิดว่าถูกต้องโดยตีความในพระธรรมวินัยที่ผิดพลาด ย่อมถูกพระภิกษุสงฆ์ผู้ฉลาดทักท้วงเอาว่า ดูก่อนอาวุโสกปิละ ท่านกล่าวอย่างนั้นไม่ถูก ท่านกล่าวคาดเคลื่อนเสียแล้ว ในความหลงในความรู้ก็พุ่งขึ้น ท่านก็ขู่ตะคอก พระภิกษุผู้ทักท้วงเหล่านั้นไปว่า ท่านจะไปรู้ภาษาอะไรของท่าน พวกท่านก็เป็นเช่นพวกกำมือเปล่า ไม่ได้เล่าเรียนอะไร อย่ามาเถียงเราเลย พูดไปด้วยมานะทิฏฐิดังนี้แล้ว เมื่อไม่มีใครเถียง ก็บอกพระธรรมวินัยที่ผิดๆอีกต่อไป และเมื่อมีผู้ทักท้วงอีก ก็จะขู่ตะคอกด่าว่า เช่นนี้เสมอไป พระภิกษุสงฆ์ผู้หวังดีจึงพากันไปกราบเรียนท่านพระโสธนะ องค์อรหันต์พี่ชาย ซึ่งอยู่ในป่าว่า บัดนี้พระกัปปิละภิกษุประพฤติไม่สมควร องค์อรหันต์พี่ชายจึงออกจากป่ามุ่งมาสู่สำนักของพระน้องชาย แล้วให้โอวาทว่า ดูก่อนอาวุโสกัปปิละ ผู้มีความรู้เช่นตัวเธอ หากมีการปฏิบัติชอบ ก็จะเป็นผู้สืบต่อพระศาสนา เป็นกำลังแห่งพระศาสนาต่อไปอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเธอจงอย่าละสัมมาปฏิบัติ อย่าด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ผู้ตักเตือนเธอด้วยความหวังดีเสียเลยพอได้สดับโอวาทแห่งองค์พระอรหันต์ผู้เป็นพี่ชายแล้ว แทนที่จะมีจิตที่ยินดีก็หาไม่ ในใจก็ได้นึกดูหมิ่นพระมหาเถระผู้เป็นพี่ที่ไม่มีความรู้ เพราะมัวอยู่แต่ในป่า ต่อมาก็เกิดเรื่องขึ้นอีก พระโสธนะ องค์อรหันต์ก็สู้อุตส่าห์ออกจากป่า มาว่ากล่าวตักเตือนอีก สองถึงสามครั้ง ด้วยความกรุณาในที่สุด เมื่อเห็นว่าพระกัปปิละผู้น้องไม่เชื่อฟังแล้ว ท่านจึงได้กล่าวขึ้นเป็นคำสุดท้ายว่า